การ ผู้นั้นก็ใช้ผู้นี้ก็ใช้ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำให้เขากินบ่ได้เซามีแรง มีเวลาว่างก็สิมาแล่นไลฟ์คือเก่าล่ะ เปิดถิ่มไว้จั่งซี้ล่ะพี่น้อง แล่นไปแล่นมานี่ก็บ่ทันได้ซักผ้าอยู่ โอ้ย ลูกชายว่าสิส่งเงินมาให้บ่ส่งมา บริษัทเขาบ่ออกเงินให้ซะได้บุ ไปเฮ็ดรับเหมางานจั่งใดจั่งค่อยอึดเงินใช้ บ่มีฮอดเงินฮอดกินฮอดอยาก จักเฮ็ดแนวใดล่ะพี่น้อง กินอึดกินอยาก แล้วก็เหลือโตนว่าเจ้าของลำบาก ลูกแฮ่งลำบากคักกว่าเจ้าของอีก อยากได้เงินส่งมาให้แม่ เงินบ่ออกก็บ่ได้ส่งคือเก่าล่ะ ก็บ่ได้คองปานใดดอก แม่นบ่มีก็บ่ว่าดอก เหลือโตนลูก สิได้หากินทางใหม่ล่ะพี่น้องเอ้ย เบิกเงินเขาว่าสิเอาเงินลูกไปใช้หนี้เขา ก็สิบ่ได้ใช้ดอก ทรง สิได้ไปหาทางอื่นมาใช้เขาแทนล่ะ ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณ 3 ล้านดวงใจ นี่ล่ะคนจนเฮาซักหน้าบ่ถึงหลังพี่น้อง ขนาดว่าเก็บออมเต็มที่แล้วยังนั่นอยู่ รายจ่ายหลายกว่ารายรับ หาผู้เดียวกิน 10 คนมันก็จั่งซี้ล่ะ เทิงค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าสารพัด เทิงค่านมหลาน หลานก็ใหญ่ขึ้นนำ นมก็บ่สนะแต่สินั่น เทิงจ้างเขาเลี้ยง คันเจ้าของไปเลี้ยงเองก็สิบ่ได้อยากได้กินอิหยังนะ คาเอาแต่หลาน บ่มีผู้ส่งเงินให้ใช้ให้กิน เขาเจ้ายังไคเด้ ผู้หนึ่งเลี้ยงหลาน ผู้หนึ่งหาเงินให้ เจ้าของบ่เป็นจั่งซั้นติ บ่มีผู้หาให้ แม่ก็เฒ่าๆ น้องก็เมาอาละวาด ขนแต่ของเฮือนไปขายก็สิเบิดแล้ว บ้านโคกกลางเขาจนนายเบิดแล้ว บ้านโคกกลางแสงสว่างเขานายเบิดแล้ว เมาเหล้ามีตั้งแต่นั้น เลิกขายคู่ จักคนเบิดปีเบิดชาติ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ชีวิตอิหยังจั่งค่อยเป็นแนวนี้เนาะ จักหน่อยก็มืนตาอ้าปากได้ดอกพี่น้อง อดเอา ช่วงนี้กำลังอยู่ในมรสุมชีวิต ชุดก่อนก็เป็นจั่งซี้ล่ะ มรสุมชีวิต นึกว่าแม่นสิบ่ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง มื้อเช้านี่ไปอันนั้นปลูกเมลอน ไปเอานั่นใส่ สิทดลองปลูกเมลอนลองเบิ่งพี่น้อง อันเพาะไว้ชุดนี้เฮ็ดอัน คันผู้ใดไปเบิ่งคลิปป้าเดือนก็สิเห็นเนาะ ป้าเดือนเฮ็ดอันแตงญี่ปุ่นน่ะ ที่ป้าเดือนถ่ายคลิปให้เบิ่งดู๋ๆ น่ะ แตงญี่ปุ่นงามงาม ลูกงามงาม แต่ว่าป้าเดือนปลูก ป้าเดือนก็บ่ได้กินดอก ให้นาย ให้นายกินเบิด เพาะต้นมา เขามาเพาะ เพาะแล้วก็เลยลงใส่กระถาง ป้าเดือนก็ดูแล เป็นผู้ดูแลซอยนาย อันนี้ก็คือกันนี่ นายก็เอามากินคือกันนี่ เอานายเอามากิน ป้าเดือนก็เลยเอาเม็ดมาเพาะ เพาะใส่กระถางคือกันนี่ ปลูกต้นกำลังยาวส่ำนี่ล่ะพี่น้อง ปลูกต้นกำลังยาวส่ำนี่ล่ะ เดี๋ยวสิเอาไปให้พี่น้องเฮานำเด้อ เดี๋ยวป้าเดือนเอาไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเดือนถือไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำ นายป้าเดือนยังบ่ทันหนีจากบ้านอยู่ เขาเจ้าบ่ทันไปทำงาน เพิ่นสิให้พี่น้องเฮาเบิ่ง ป้าเดือนปลูกเมลอนไว้ โอ้ย ฮ้อนคัก หน้าดำคล้ำเครียดพี่น้องเอ้ย นี่ไปลองปลูกเมลอนลองเบิ่งพี่น้อง เห็นบ่เมลอนป้าเดือน ป้าเดือนเอาเม็ดมาอันนั้นจ้า จ้า ป้าเดือนปลูกเมลอนลองเบิ่งพี่น้อง เบิ่งเด้อ มาลุ้นกันว่าสิใหญ่บ่ ป้าเดือนไปเปิดประตูให้เขา เปิดประตูให้นายเข้ากันพี่น้อง <coughs> เปิดประตูให้เขาจะเข้ากัน เขาสิออกไปข้างนอกแล้ว เบิ่งพี่น้อง ป้าเดือนพาออกมาเบิ่งข้างนอก ไปเบิ่งบรรยากาศหมู่บ้านพิบูลวัฒนา ป้าเดือนมาเปิดอันนั้น เปิดอันประตูให้นาย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ท้องฟ้า อันนี้ต้นดอกเข็มหน้าบ้านงามๆ มึงนะ